สวัสดีครับทัพไทย ส.เปรมบุตรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 สัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชานนท์ครับ
ไปซ้อมที่ราชนนท์มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนเนี้ย
มีทัพหน้าแล้วก็พี่บริโลกแล้วก็พี่เดโชชัยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
15ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
ประมาณ49 50
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอชิคาระนะเคยต่อยชิคาระไหม
เคยครับ
เคยแต่ตอนนั้นยัง
ตอนเด็ก
เด็กๆเคยชนะเข้ามาป่ะหรือแพ้
แพ้คะแนน
เคยแพ้เข้ามาแต่วันนี้ตอนโต
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะคืนได้ไหม
จะได้ครับ
แต่วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
102ครับ
102เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
ขาดจุดสอง
อ๋อมาสบายผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะคืนด้วยและพร้อมเอาเข็มขัดกลับค่ายด้วย
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ไฟต์ครับ
ล่าสุดเราต่อยใครไปนะ
ต่อยกับเพชร25ครับ
ที่
รังสิต
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนวันนั้นต่อยเวท 101นะวันนี้เอาพร้อมเอาชนะนะ
101ครับ ครับ
เราคนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีก่อนครับ